อุ้ยรู้แล้วมันคืออะไร
ว่ารู้แล้วมันคืออะไร
ของใครของใครให้ทายอ่ะ มันคืออะไรอ่ะ สวัสดีครับกลับมาเจอกับ sodazapop อีกแล้วนะครับสำหรับ sodazapop คลิปนี้นะครับก็จะขอตามรอยเจ้าแม่ยูทูบเบอร์สายกล่องสุ่มอย่างน้องส้มมารีหรือว่าน้องส้มวิ้งนะครับซึ่งป๊อปเห็นน้องส้มมารีเนี่ยเขาเปิดกล่องสุ่มนะฮะแฮร์รี่พอตเตอร์เนี่ยนะครับก็เอ่อประมาณ สองสาม ครั้งเนี่ยที่ที่เห็นนะครับซึ่งในฐานะที่เราเป็น เอฟ ซี Harry Potter เหมือนกันเนี่ยก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยอยากจะลองเปิดกล่องสุ่มแบบนี้บ้างนะครับก็เลยเอ่อไปสั่งกล่องสุ่มนะครับจากทาง Facebook ร้านหนึ่งนะครับเดี๋ยวข้อมูลทางร้านเนี่ยป๊อปจะเขียนไว้ข้างใต้แล้วกันว่าจะมีอะไรนะครับซึ่ง เอ่อกล่องสุ่มที่น้องส้มเคยเปิดเนี่ยมันจะมีราคา ห้าพัน กับ สองหมื่น บาทใช่ไหมซึ่งนี่ sodazapop ก็ไม่น้อยหน้านะครับป๊อปก็เลยสั่งกล่องสุ่มในราคา ท่านนี่ครับกล่องสุ่มในราคา หนึ่งพัน บาทนะครับซึ่งทางร้านเนี่ยเขาก็การันตีว่ากล่องสุ่ม หนึ่งพัน บาทเนี่ยจะมีของที่ระลึกจากภาพยนตร์แฮร์รี่พอตเตอร์ด้วยกันทั้งหมด สิบ ชิ้นแต่ก่อนที่ผมจะไปเปิดกล่องสุ่มนะครับอยากให้ทุกคนนะครับช่วยกันกดไลค์นะครับแล้วก็กดติดตามกด Subscribe แล้วก็คอมเมนต์ให้ป๊อปด้วยนะครับอ่ะถ้าทุกคนพร้อมแล้วเรามาเปิดกล่องสุ่มกันเลยมาโอเคเดี๋ยวเรามาดูของชิ้นแรกกันดีกว่าว่าของชิ้นแรกในกล่องสุ่มแฮร์รี่พอตเตอร์ที่เราได้เนี่ยมันคืออะไรมากแอบเห็นแล้ว แอบเห็นหลายชิ้นด้วย เอา เอาอะไรก่อนดี เอาวันนี้ก่อนแล้วกัน นี่ อะไรอ่ะ มันคือเหมือนโปสเตอร์เหรอ โปสเตอร์แบบโปสเตอร์หนัง ไม่ใช่ มันคือ มันคือ เฮ้ย มันคือ เอ่อ หนังสือพิมพ์ Daily Prophet
ครับใช่แหละมันคือหนังสือพิมพ์แล้วก็รูปอะไรพวกนี้ในหนังเนี่ยมันก็จะเคลื่อนไหวได้เอ๊ะอันนี้คุ้นๆมากเลยอ่ะนึกไม่ออกว่ามันมันมันอยู่ในภาคไหนอะ Dumbledore Not Secret Review ภาคไหนอะที่เหมือนจะมีการเขียนแบบเรื่องความลับของดัมเบิลดอร์อะคุ้นๆมากนึกไม่ออกภาคไหน เดี๋ยวขอคิดก่อนนึกไม่ออกครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะลองไปหาภาพดูว่าคุ้นมากคุ้นมาก
อ่ะชิ้นต่อมานะครับเอาชิ้นไหนดีเดี๋ยวก่อนอืมเอาชิ้นนี้แล้วกันนี่ครับมันเขียนว่า Ministry of Magic นะครับก็คือเป็นสัญลักษณ์ของเอ่อกระทรวงเวทมนต์แล้วมันก็เขียนว่า this way เนี่ยมันคือเอ่อ มันคือมันคือสติกเกอร์ครับมันคือสติกเกอร์ให้ให้ ให้เราติดได้ คือเหมือนเขียนว่าเป็นแบบทางไปกระทรวงเวทมนต์อืมมันคือเดี๋ยวก่อนนะคิดก่อน
เดี๋ยวก่อนนึกออกแล้วครับนึกออกแล้วมันคือ มันคือทางไปกระทรวงเวทมนต์ที่ที่มันจะเอ่อที่แฮร์รี่กับรอนแล้วเฮอร์ไมโอนี่ต้องดึงชักโครกในห้องน้ำสาธารณะอะไรสักอย่างแล้วมันก็จะหมุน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 แล้วลงไปใต้ดินเพื่อที่จะไปเอ่อกระทรวงเวทมนต์แล้วก็อีกทางหนึ่งก็จะเป็นที่เป็นตู้โทรศัพท์สาธารณะในลอนดอนหรือเปล่าที่เป็นตู้สีแดงอะที่เขาจะลงไปกับที่แฮร์รี่ไปกับใครสักคนแล้วก็ลงไปอะแต่ว่าอันนี้มันเหมือนเหมือนเหมือนเป็นป้ายบอกทางอะป้ายบอกทางก็คือ this way รู้แล้วเดี๋ยวจะไปติดอะไรเดี๋ยวจะไปติดชักโครกในห้องน้ำอันเนี้ย <laughs> จะติดตรงฝาชักโครกดีกว่าให้แบบเออนะเวลาอึแล้วก็บู๊ได้ลงไปที่กระทรวงเวทมนต์อ่ะชิ้นต่อไปนะครับเอ่อเอาอะไรดีเอาอะไรดี
เห็นหลายชิ้นแล้วอะเดี๋ยวก่อน เอานี้แล้วกัน นี่ฮะ นี่นี่นี่อุ๊ย นี่เลย เขียวๆแบบนี้นะครับ ทุกคนน่าจะพอเดาได้ นี่ แล้วก็สัญลักษณ์งู มันคือนี่ครับ มันคือเน็กไท มันคือเน็กไทของบ้านสลิธีรินนะครับ ซึ่งแบบงานดีมาก งานดีมากอ่ะ เป็นแบบ มันคืองานปักด้วยอ่ะ นี่นี่นี่มันเป็นแบบ งานปัก เอ้ยงานดีด้วยอ่ะ เดี๋ยวเก็บเอาไว้ก่อน เอาไว้ใส่แบบงานพวกงานแฟนซงแฟนซีนะ เออ งานแฟนซีแบบ ใครมีธีมแฮร์รงแฮร์รี่ หรือว่าธีมพ่อมดแม่มดนะ เดี๋ยวจะเอาไว้ใช้แล้วผูกยังไงเนี่ยเน็กไทเนี่ยจำไม่ได้แล้ว เรียนจบมานานแล้วจนลืมแล้วว่าผูกเน็กไทยังไงนะครับ เออเพราะทุกวันนี้ไปทำงานคือใส่เสื้อยืด แค่นี้แล้วก็สบายๆแล้วก็ออกจากบ้านเลยนะครับ ไม่ไม่ไม่ได้ใส่สูทผูกเน็กไทนานมาก อ่ะ ชิ้นต่อมา ชิ้นต่อมาเอาเป็นเออ เอาเป็นอยู่ในนี่ดีกว่า มันอยู่ใน bubble อ่ะเดี๋ยวมาดูก่อนว่ามันคืออะไร อุ้ยรู้แล้วมันคืออะไร
ว่ารู้แล้วมันคืออะไร
อันนี้สวยมาก ดูฮะ นี่มันคือ สร้อยสลิธีริน นี่ ที่ที่รอนกับแฮร์รี่ต้องเอาไปทำลายในป่า แล้วมันก็ทำลายยากมากเนี่ย ต้องเอาดาบกริฟฟินดอร์ใช่ไหมทิ่มมันลงไปมันถึงมัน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 ถึงจะทำลาย เป็นตัวที่ทำลายยากที่สุดเป็นฮอร์ครักซ์ ของโวลเดอมอร์ที่ทำลายยากมาก
ไหนขอลองใส่ดูสิ มันจะเป็นยังไง <laughs> ใส่แล้วตลกอ่ะ ใส่แล้วตลกอ่ะ ดูสั้นๆอ่ะ เออ อุ้ยดีมากอันเนี้ยอุ้ยชอบเลยอ่ะ โอเค ชิ้นต่อมา
เป็นนี่ละกัน มันคือพวงกุญแจนะครับ พวงกุญแจบ้านกริฟฟินดอร์แหละอันนี้ เป็นพวงกุญแจน่าจะเป็นแบบ พวงกุญแจยางๆเนี่ยพอจับจับแล้วเนี่ยอะ นี่นี่นี่เป็นพวงกุญแจ พวงกุญแจบ้านกริฟฟินดอร์นะครับ เออ ก็โอเค งานดีอันนี้ได้ใช้แน่นอน เดี๋ยวจะห้อยพวงกุญแจ คอนโดเลยเนี่ย เออ น่ารักดีอันนี้ อ่ะ ชิ้นต่อมา เอ่อ อันนี้แล้วกัน อยู่ใน bubble อุ๊ย เห็นแล้ว อันนี้ สีทองทอง เข็มกัดเหรอ อันนี้ก็ดีอ่ะ นี่ครับ มันคือสร้อยครับ สร้อยย้อนเวลา สร้อยย้อนเวลาของ ของใคร ของใครให้ทายอ่ะ สร้อยย้อนเวลาของเฮอร์ไมโอนี่ ที่ย้อนเวลาไปช่วยบัคบีคไปกับแฮร์รี่พอตเตอร์ครับ นี่ฮะ อุ๊ย อันนี้ดีเลยอ่ะ แล้วแบบงานดีมาก อันนี้งานดีมาก แล้วมันที่สำคัญเนี่ย มันหมุนได้ด้วยอ่ะ ย้อนเวลา เฮ้ย อันนี้ อันนี้ อันนี้ดีเลยชอบไหนลองใส่ดู ใส่หมดเอาที่เป็นสร้อย แต่ว่าในหนังมันจะยาวๆกว่านี้ใช่ไหมยาวๆแบบสามารถคล้องได้สองสามคนเลยอ่ะ อุ๊ย แต่ดูดีอ่ะ อันนี้ อันนี้ก็โอเคนะ ต่อมา อันนี้ละกัน นี่ครับ ก็อยู่ใน bubble นะ เดี๋ยวดูก่อนว่าคืออะไร อ่า และชิ้นนี้นะครับ ก็คือโมเดล แฮร์รี่ พอตเตอร์ นะครับ เขาก็จะมีนกฮูกนะครับ เจ้า เฮดวิก มาให้ด้วยนะครับ ซึ่งแบบต้องหาที่ตั้งเองอ่ะ นี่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 นะครับ น่ารักดีนะครับ อันนี้ เออ น่ารักดี เฮดวิก และ แฮร์รี่ พอตเตอร์ นะครับ มา ของชิ้นต่อไปนะครับ น่าจะเป็นชิ้น ชิ้นที่หก อ่ะ ชิ้นที่หก ชิ้นที่หกคือนี่ครับ น้องเลโก้ครับ มันคืออะไรอ่ะ อ๋อ มันคือไอเอ่อ เจ้าอารากอกอะ อารากอกแมงมุมยักษ์ แล้วก็มีแฮร์รี่ แล้วก็มีอะไร นี่เจ้าแมงมุมเล็กๆ มันคืออารากอก อ่ะ เดี๋ยวถ้าต่อ เดี๋ยวถ้าต่อเสร็จ เดี๋ยวจะ จะ จะ insert ให้ดูว่า ว่า ว่า ว่าเจ้าอารากอกนี่เป็นยังไง เอ้ย น่ารักดี เออ ได้เลโก้ด้วย อ่ะ ของชิ้นที่เจ็ดนะครับ อ่ะ ชิ้นที่เจ็ด อันนี้แล้วกัน อ๋อ อันนี้คือนี่ฮะธงของบ้านสลิธีริน เอาติดไว้ในห้องนอนดีกว่า อันนี้ บ้านสลิธีรินนะครับ ใครเป็นแฟนเดรโกน่าจะชอบบ้านนี้มาก อุ้ย สวยอะ่ะ เป็นผ้าเหมือนผ้า ผ้าลื่นๆนะครับ เป็นเหมือนผ้าล่มอ่ะ ผ้าล่มลื่นๆบางๆฮะ อุ้ย สวยสวยสวย อ่ะ หมดแล้วนะครับ ไม่มีอะไรแล้วนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเรามาเช็คดูดีกว่าว่าเราได้ของในกล่องสุ่มเนี่ยทั้งหมดกี่ชิ้นนะครับ อันนี้หนึ่ง สองธงสาม เลโก้สี่ โมเดลห้า สร้อยสองอัน หก เจ็ด แปด พวงกุญแจ เก้า สติกเกอร์ สิบ ปากกา แล้วก็ สิบเอ็ด เอ่อ โปสเตอร์หนังสือพิมพ์ Daily Prophet นะครับ อ่ะ แปลว่าเราได้ของทั้งหมดเนี่ย สิบเอ็ด ชิ้นนะครับ ซึ่งทางร้านเขาก็การันตีว่า เอ่อ กล่องสุ่มในราคา หนึ่งพัน บาทเนี่ย มันจะได้ของทั้งหมด เอ่อ มากกว่า หรือเท่ากับ สิบ ชิ้นนะครับ ซึ่งมันก็จะมีมูลค่าที่เกิน หนึ่งพัน บาทแน่นอนนะครับ ซึ่งถามว่าคุ้มไหมนะครับสำหรับ หนึ่งพัน บาทที่ เอ่อ เสียไปให้กับกล่องสุ่มอันนี้สำหรับตัวป๊อปเนี่ยป๊อปก็รู้สึกว่ามันก็มันก็มันก็คุ้มมาแหละรู้สึกว่ามันก็ฟินอ่ะมันทำให้เรานึกถึงแบบฉากต่างๆในเอ่อภาพยนตร์เรื่องแฮร์รี่ พอตเตอร์นะครับ อย่างเช่นแบบเนี่ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยเออมันมันมันก็เป็นกิมมิคเล็กๆนะครับที่ทำให้เรานึกถึงแบบหนังสือพิมพ์ใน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 โลกเวทมนต์นะครับ หรืออย่างแบบนี่อันอันนี้ที่ชอบมาก อันนี้ก็คือแบบ อันนี้คือสร้อยอ่ะอ่ะสร้อยสร้อยบ้านสลิธีรินนะครับ ซึ่งเป็นฮอร์ครัสที่ทำลายยากมาก หรือว่าอันนี้ นี่เอ่อสร้อยย้อนเวลาของเฮอร์ไมโอนี่อันนี้ชอบมากเลยอ่ะโอ้อันนี้ดูดีอ่ะดูดีมากๆนะครับ ก็โอเคนะครับสำหรับ กล่องสุ่ม หนึ่งพัน บาทสำหรับป๊อปนะครับ ก็ถือว่าคุ้มนะครับ ให้ความคุ้มค่าไปแล้วกันนะครับ ถ้าเกิดใครสนใจนะครับ เดี๋ยวป๊อปจะทิ้งข้อมูลรายละเอียดเนี่ยไว้ในข้างใต้นะครับ ลองเอ่อใครที่อยากจะได้กล่องสุ่มนะครับ ก็ลองแบบแวะเข้าไปดูที่แฟนเพจ Facebook ของร้านนี้ได้ โอเคครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็คงจะถูกใจสาวกแฮร์รี่นะครับ ไม่มากก็น้อยนะครับ ถ้าใครที่ชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกด Subscribe นะครับ กดติดตามกดไลค์แล้วก็คอมเมนต์ให้ป๊อปด้วยนะครับ ไว้คลิปต่อๆไปเนี่ยป๊อปจะหากล่องสุ่มเนี่ยมาเอ่อ unbox ให้คุณผู้ชมเนี่ยได้ชมกันอีกหลายๆคลิปเลยนะครับ ยังไงช่วงนี้นะครับ ออกไปไหนมาไหนก็ให้รักษาสุขภาพกันด้วยนะครับ อย่าลืมใส่หน้ากากอนามัยออกจากบ้านนะครับ โอเค ไว้คลิปหน้าเจอกันใหม่สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย เย้